Mm-hmm. <laughs> เล้อหนึ่งขั้นอาใสะโชวไว้น้ำจิ้ขนมแน่ๆพ่อเราซื้อหน้ากินนุกตับุรุมนี่แหลแตะตาสอบ ไม่บอกใจเลยแม่จะาาไ,ไื่ื้อไปพอจะเหนื่อามากกาไปไหว้คุ้หมดสักไปแล้ว ฮ uh. yeah, you know. uh, like ึมอยากใมากินเจลหอมหอมเป็นหอมนะทุกคนเจลเนียวเนาะเจลตำไหวไล่เหมือนอะไนาะเขาขัวตู้เย็นไหม่มันก็ดกนนิดหนแล้แก็เส เราเจลกินสมนมอนตั้มนะเขาตู้เย็นไว้เนาะไล่หมูไปเฮ้ยเสฉะทุกคนเออบัว่าจะเป็นเจลไปแดะบัว่าจะเป็นเจลเกลือนะอันนะี้ชิบกินกับอ่าถ้วยเหรออ่าถ้วยเกี๊ยวานีน้องเก็บแล้วก็ล้างท้ำความสะอาดแล้วก็เอาไปเย็นในเดียบต่อย มีไพที่ว่าโบจักหมาอันนี้เนาะมีอยู่โบผู้ที่ว่าโบจกักแลาวตัวนี้มาเด้อม,มากินมากินแบกตัวแห้กับเจวมาอันนี้มันจะมีอยู่สองสีเนาะมันจะมีสีคังแล้วก็สีสีเนี่ยเลยเนาะก็จะเอื่นว่างแบบตัวแห้ขาวเนาะตัวนี้เขียว สีเขียวแต่ก็มีอีกแบบนึงนอกจะเป็นสีดำๆนะสีแบบทั่วปีเนาะจะมีช่องสีเที่กันกำลังทัวนั่แหละจะมีทัวเขียวหล้วก็จะมีทัว่ว <c oughs> ทัวสีดำนะจะวา,ารสามคือกันมนมีบอลแตกต่างกันลารพอบรรเาะ ก้อนน่งแบบ <c oughs> ถนัดถนัดเลยนังแบบเป็นตัวของตัวเอง <c oughs> มาเดุกคน, <c oughs> นเดเะนะ้ไม่กินเจลตัวเฮนะไม่กินเจลก็บอกตัวเฮ เพราะว่าการนอนหัวเนี่ยนะนี่อ่นี่มันนี่อมัินสมเนาะห่างไกลตั้งการโซเดียมหมักมัวเงี่ยมอทันใหญ่เนาะกำลังเป็นดโดขาสื่อกินกับมีอายุเนาะแต่ว่าบริยากันนะสื่อกินมันบวชแสบเนาะเพราะว่าเขาสื่อแล้วมันเหี่ยวนะบางงาเขาไปสื่ออยู่ตลาดมันก็เป็นหมักมัวที่ว่าเหี่ยวนะ một cái giá là tôi phải nhiều và ta sẽ của nó mình có không lỡ <laughs> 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 สราจะเป็นฟระโาด มาแก่ๆมันน้องเากับปอ,นนอกิอนไหนก็เส็แซ่บด้ะปอกินไหนด้วยว่าขุยอิงกับเจลเด็ดมีหมาแก่มั้งละปิดหัวปิดกนดแต่ก็ขุยอิงกับเจลอยำากินันีมันจะมันก่อนกันหมาอ่อนไม่ห้แม่วันเจ็บจะฝาดแต่ว่าหมาแก่หมาที่ว่ามันใสน่ในเต็มมันจะบอกฝาดน้องจะมัน จะมัดแล้วก็ฝาดแล้วก็แสบดีสบายดีเดอ้อทักท่าเดอ้อไอวินัยายไอวินัยบู๊ทแสนมาเด้อมากินสมหมดมินสมนองก,กินฝาด <c oughs> กินถ้วยแห่จำเจียวเดอ้อ ดูให้ตามเจลน้ำก,กันเด้อจ้าโ <c oughs> ดย <c oughs> สบายดีเด้อจ้ามาเด้อมากินนี <c oughs> ่น้ำกันบูว่าบานอ่นมาเอิญ่าหมาเอียงเนาะนี่เยอะคอมเมนต์เขามาในเด้ออ่าเด้อว่าบานอ่นมาเอิญ่าหมาเอียงนี่นะเอิญขึ้นกันกับบานน้องดีบ่ <c oughs> บ้านน้องเอิญ่าหมักทั่วแห่เนาะ มักทั่วแห่แต่บัวอ่าแต่ละท้องถิ่นนันจะเอืน่นคือกันบอนะอย่าลืมคอมเมนต์คำมาบอกในเด้อจ้า,าว่าอืมว่าแต่ละทนะ้องถิ่นนะเวีดี่าตกายเขามาเนาะเขามาคอมเมนต์เห็นในเด้อว,ว่าหมาอันนี้นี่นะบ้านจะอื่นว่าหมาอีกยังนน,นะบ้านคอยเอื่นว่าทั่วแห่เด้อหมัดทั่วแห่เนาะโดสามจะออกฝัดฝาแดงนะ ดเดี๋ยวาสรเามาได้ละเขากินมันจะออกปาดแน,น,น่นอนถ้ามนกินกับเจลหรือว่าสมขี้เหล้านี้มันจะเส็งเสียไปดูนั่นมันจะเหลืองบะายดีใจนะายดีใจ ให้เงินก่อนบอ้อ <terus> ั้ด้านสไได้สามพันบอโอ้สามพันเฉอฉันกินได้สามี่น้อนนีา่สมา

어 그냥 맘면 루트. 이제 라스야지 해내다 이상. กินกับตัวนี้ยสบน้องพูได้ดีว่าคือจน เห็นมันใครกินอยู่บางกี้ Cái chinh tôn mau tung nạm đi กินบางนี้เนาะกินของสมอลไรกินของหวานก <c ười> ินแต่อาหารนผื่นบ่านเนี่ยทุกคนเอออยู่บันนอกบันหน้าเนาะนี่มันนอกมันหน้ากินแบบบันนอกบันหน้านนนนเนีย่ยแหละเสียตุ้นี้มันเหนื่อยงงงั้นี่มากองซะกันเลย กินข่าวกินสมแล้วเนาะกับสิเกียวกับหองไปหานอนเว้นแลวทุกคนไม่เว่าเรื่องอากาศเนาะมันหอนสุดๆเลยโยดเบิดระเบิ

เพราะนั้จว่าดูครื่คงมันดูดแกออกคือโบมันดูดเนื้อไม่เคยดูดพริงมันจับเป่งเสื่อยจับมับ thank mm -hmm. you